สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Gamesixtv อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำพวกอุปกรณ์ออฟต่างๆนะครับ ทุกคนเผื่อใครที่แบบว่ากำลังสงสัยว่าเราจะใส่อุปกรณ์แบบไหนออฟแบบไหนดี ก็ลองเอาไปตัดสินใจกันเอาเองละกันจากคลิปนี้ละกันครับ ก็คือเราไม่ได้แนะนำอะไรมากมายครับ ก็อุปกรณ์เราจะใส่ของที่มัน ให้พลังสูงอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็ให้ option ที่ดีกว่า อย่างเช่นอ่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะ ตัวเนี้ย เอฟเฟกต์อะตอนนี้ผมจะใส่เป็น ต่อสู้ดุเดือดนะ ตรงนี้นะครับ ตรงหลอมใหม่นะทุกคน เผื่อใครแบบว่าไม่รู้นะ ตรงหลอมใหม่อ่ะ คือมันจะมีทั้งหมดหลายเซตอยู่เหมือนกัน ตรงนี้เลย กดสามารถเช็คดูได้ มีทั้งหมดอ่าหกเซตนะทุกคน สำหรับสายโจมตีผมแนะนำว่าเป็นสายอย่างนี้ได้ต่อสู้ดุดุเดือดแล้วกัน ทั้งหมดหกเซตเลย ตรงนี้หกเซตเนี่ยค่อนข้างที่จะรีออฟ ไม่ถึงกับยากมาก แต่ก็อยู่ที่ดวงอยู่ดี อ่ะ หมดไปแล้วนะหมดไปแล้วหนึ่งนะฮะ อย่างที่สองก็คือการถลุงแล้วกันครับ การถลุง เราสามารถเช็คตรงนี้ได้เลยทุกคน เราสามารถเช็คได้ว่าเราสามารถที่จะถลุงได้อะไรบ้าง ถ้าผมแนะนำตอนนี้ที่เขาใช้กันนะครับ ก็คือ status พื้นฐานอุปกรณ์เพิ่มเติม อันนี้น่าจะดีที่สุดละ คิดว่านะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเขาจะใช้ไปทางไปแนวทางเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับ มีอันนึงก็คือน่าจะเป็นที่ประดับนะทุกคน ประดับตอนนี้ มันมีทั้งมันจะมีออฟเป็นออฟเพิ่มพลังโจมตีนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราอยากให้ดีคือเพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์อ่า ถ้าเป็นประดับอ่ะผมแนะนำเป็นสองออฟ ก็คือ status พื้นฐานอุปกรณ์เพิ่มเติมกับเพิ่มอ่ากับ พลังโจมตีแล้วกัน ถ้าใครสุ่มสอง สองชิ้นนี้ได้อ่ะก็คือชิ้นไหนก็ได้หนึ่งอันเอามาใช้ก่อนอ่าประมาณนั้นเลย เราจะไปแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ อ่า ของรองเท้านะครับ มันจะมี damage สายโจมตีลึกขึ้น อันเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องเอาเป็นเพิ่ม status อุปกรณ์ก็ได้นะทุกคนตรงถลุงนะ เราเอาเป็นดาสาย damage โจมตีลึกขึ้น ดีกว่า เพราะตอนนี้ถ้าเราโจมตีลึกอ่ะมันค่อนข้างที่จะ damage แบบสูงสูงมาก อ่า เราไปชิ้นต่อไปเลยฮะ คือชิ้นต่อไปอ่ะมันจะมีแค่ damage ลึกอ่ะ มันจะมีแค่ไม่กี่ชิ้นมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ damage ลึก อืม น่าจะมีแค่ มีประดับปะประดับกับอันนี้ ผมยังไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าสองชิ้นนี้ผมยังไม่เปิดไง เอาเป็นว่าตอนนี้ณ ณ ปัจจุบันตอนนี้ของผมอ่ะ คือมันสามารถที่จะหาได้จาก รองเท้า แล้วก็ นี่เลย แล้วก็แหวน แหวนอะสาย damage โจมตีว่องไวนะ เฉพาะสาย damage โจมตีว่องไวนะครับ ตรงแหวนตรงเนี้ยมันจะได้สาย damage โจมตีว่องไวลึกขึ้นนะครับ เนี่ย ส่วนประดับสองอันนี้ผมยังไม่เปิดนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ส่วนล้าง ล้างผมจะบอกว่าทุกคน ล้างอ่ะ มันมีโอกาสที่จะได้ status แบบสี่มิติ พื้นฐานอุปกรณ์ ทักษะ อ่า damage ทักษะวงแหวนเพิ่มเติมใช่ปะ ส่วนมากเขาจะเอาเป็นอันนี้กันนะครับทุกคน จะเอาเป็น status พื้นฐาน เพิ่มอ่ะ เพิ่มขึ้น คืออันที่สองเลย status พื้นฐานอุปกรณ์เพิ่มขึ้นนะทุกคน ส่วนมากที่จะเอาเป็นอย่างนั้นกันหมดเลย สี่มิติผมลองทดลองใช้แล้ว ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ ยังไม่ค่อยแรง ผมมองว่า status พื้นฐานอุปกรณ์อะ ผมว่าดี ดีกว่าเยอะ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนประทับแล้วกัน ประทับตอนนี้ ตอนนี้ประทับอ่ะ ถ้าเราสามารถที่จะหาของมาประทับได้ ผมแนะนำว่าให้หาของมาประทับให้เยอะที่สุดนะครับ มันก็จะได้ status ตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะ ตรงนี้เลย ได้เพิ่มนะครับ เพิ่มเยอะนะ ไม่ใช่เพิ่มน้อย คือใครที่แบบว่าดวงดีนะ ผมใช้คำว่าดวงดีเลย เพราะว่าผมดวงไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะคลิปไหนผมก็ดวงไม่ดีนะ ประมาณนี้เลย คือเราเอามาประทับได้หมดเลยครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์หนึ่งชิ้นแล้วที่เราใช้อยู่แล้ว แล้วมี option ที่ดีแล้ว นู่นนี่นั่น ถลุง แล้วก็เขาเรียกว่าล้างออฟได้สุดแล้ว เราเอามาใช้เป็นของ standard ก็คือพื้นฐานพื้นฐานเราเลย นอกนั้นถ้าเราได้มาเราแค่เอาไปยัดใส่ในนี้เลย อ่า ในประทับเลย อ่ะ ประมาณนี้เลยครับตอนนี้ คือตอนนี้หลักๆของอุปกรณ์เนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณเท่านี้แหละ คิดว่านะ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่ามันคือส่วนของอุปกรณ์แล้วกัน ในส่วนของอย่างอื่นตอนนี้ผมขอยังไม่พูดถึงแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องอุปกรณ์ในคลิปนี้ ในคลิปนี้ส่วนใครที่อยากจะหา damage ลึก ให้มันแบบว่าให้มันเยอะครับ มันจะมีแนะนำก็คือมีแหวนตัวนี้หนึ่งชิ้นนะครับทุกคน แหวนที่เพิ่ม damage ลึกนะ ก็คือตัวนี้เลย เดี๋ยวผมผมหามาหนึ่ง เนี่ยคืออันเนี้ยถ้าสามดาวแล้วอ่ะ ถ้าเรามีประดับแดงแล้วใช่ปะเราก็ใส่ประดับแดงแทน แล้วเราก็เอาแหวนอันเนี้ยไปประทับเอา ใช่ คือถ้าเรามีตาประทับเยอะ เราสามารถที่จะอันเนี้ย <laughs> ผมเรียกตาประทับอีกแล้ว เออถูกละ มันคือตาประทับอ่ะ เราสามารถมาอัพให้เป็นสามดาวแล้วเอาไปเอาแหวนอ่ะไปประทับในแหวนแดงได้ เนี่ยสิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือมีแค่ไม่กี่อย่าง มีแค่แหวนตอนนี้นะครับ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่เราควรเอามาประทับนะ อันนี้แล้วแต่ควรจะควรจะใช้นะครับ แต่ผมผมลองเคยลองเทสละ ว่าคนที่ใส่มองข้ามป้องกันอ่ะจะ damage กว่าคนที่ใส่เพิ่มอุปกรณ์นะทุกคน กับตัวเนี้ย ตัวเนี้ยผมลองใส่แล้วใช่ไหม คือผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ สู้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้เลย นี่ตัวนี้ มองข้ามป้องกันอ่ะ เราอัพตัวนี้ให้มันสามดาวถูกไหมฮะ อัพให้มันสามดาวอ่ะ แล้วเราเอาไปประทับแทนนะคุณ มันค่อนข้างที่จะเพิ่มเยอะมากนะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ไม่ไม่น้อยนะครับ ลองดู status ผมนะ เนี่ยมองข้ามป้องกันอ่ะ ตอนเนี้ยผมมีแค่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอง มันน้อยมากๆ เนี่ยมองข้ามมองข้ามค่าเกราะป้องกันก็น้อย ตอนนี้เพราะผมว่า เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วผมเลือกของมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันแหละที่เราเลือกมา ผมไม่ได้มอง ผมไม่ได้ อ่า ผมไม่ได้เลือกของไอ้ที่มันไอ้อันนี้ครับ มาประทับหัวเป็น อ่า เป็นตัวนี้ เนี่ย ที่มองข้าม อ่า มอง มองข้ามค่าพลังป้องกัน แต่จริงอ่ะ เลือก ผมว่าเลือกไปก่อนเถอะ เดี๋ยวมันก็มาให้อีกต่ออาทิตย์นะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบรีบขนาดนั้น แต่ถามว่าถ้าถ้าเราสามารถที่จะเลือกได้ ตัวนี้จะค่อนข้าง damage แรง ถ้าเราเอาไปใช้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลย คลิปนี้ผมไม่อยากให้มันยาวมาก แล้วก็จะพูดไวนิดนึงเนาะ ก็ฝาก ฝาก อ่า ฝากช่องผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะทุกคน เพราะว่าผมก็เพิ่งจะทำช่องได้ไม่นาน ก็คลิปนี้ถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็นความรู้หรือว่าเป็นแนวทางให้ ให้คน ให้ใครหลายๆคนได้ก็ ขอให้พวกคุณเติบโตกันแบบรวดเร็วนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ฝากไปก่อน เอ้ย ฝากเอาไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ